ใหม่ค่ะ มาใส่บาตรเหมือนทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้เพิ่มข้าวสารอาหารแห้งด้วยนะคะ เพราะว่าเขางดจัดอะค่ะโควิดก็เลยมาใส่ที่นี่แทนค่ะเนี่ยคนเยอะแยะมากมายค่ะ หน้าวัดแจ้งค่ะ หญิงไหมพี่กรณ์ก็มาใส่บาตรเหมือนทุกวันน่ะนะคะเพื่อนๆไปค่ะไปใส่บาตรกันเลยค่ะเพื่อนๆ หญิงไหมพี่กรณ์มาใส่บาตรวันปีใหม่ค่ะเพื่อนๆวันที่1 มกราวันปีใหม่ มาใส่บาตรมีขนมจีนน้ำยาปักใต้ค่ะ แล้วก็ ข้าวเปล่า แล้วก็มี แกงจืดค่ะแล้วก็มีผัดผักกาดดองผัดไข่อะค่ะ หัวไชโป๊ผัดไข่ แล้วก็มี ให้มีข้าวสารอาหารแห้งด้วยวันนี้เขางดนะคะหญิงก็เลยมาใส่ที่นี่ มาใส่ที่วัดแจ้งแทน แล้วก็มีแครกเกอร์มอนคริสด้วยค่ะรส สาหร่ายขนมไข่นะคะหน้าฝอยทองแล้วก็มีเค้กนะเค้กมันม่วงที่เขามาเปิดใหม่ของเกาหลีอ่ะ คนชิงกันนะซื้อหญิงก็เลยซื้อ รอ ไปสั่งตั้งแต่9 โมงได้4 โมงเย็น แล้วก็มีทองหยอดค่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวถาดแม่ชอบแลอันนี้ แล้วก็มีแซนด์วิชค่ะแซนด์วิชไข่ดาวแล้วก็แฮม หมูหยองแล้วก็มีมันฝรั่งเลค่ะรสน้ำพริกเผาปรุงรสค่ะ อนุโมทนาบุญเพื่อนๆร่วมกันนะคะใส่บาตรปีใหม่ค่ะ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยมีกินมีใช้ตลอดมั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้ขึ้นปีใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆ ปี2564แล้วนะคะ วันนี้ปีใหม่ปีนี้ตกกับวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ หญิงก็เลยใส่สีฟ้า <laughs> มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย มากๆค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้มันเป็นแอ่งแบบว่า เพื่อนๆดูดิทุ่งนา หนาเนี่ย น่าเที่ยวนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปเล่นที่ตรงนู้นมาเล่นตรงนี้ก็ได้ เพราะตรงนู้นเล่นกันแล้ว เนี่ยมาเล่นตรงนั้น เด็กเล่นกันหมดนะเพื่อนๆ